เดี๋ยวเรามาเล่นยูรินะ ยูริสายสวด จะดีไหม
เล่นปิงเนี่ยแหละตัวโหด ระดับเทพ
ยูริเอายูริไปจุกดีไหม
หนูต้องได้จูสิพี่ไม่ใช่พี่ ไม่ไม่เอาไม่เอาเล่นปิงดีกว่า
perk นี้ไม่ค่อยได้ใช้เลย perk เข็มฉีดยาเนี่ย ผู้ชำนาญเข็มฉีดยาเนี่ย
มันสามารถฉีดยาแล้วก็เดินไปด้วยได้
เราได้ใช้ไหม ปาค่ะทุกคนวันนี้จะรอดหรือเปล่า จับมากับน้องบันนี่ กดทีไรก็แพ้ตลอดไม่รู้เป็นโรคอะไรนักหนา
เป็นโรคแพ้
วิสเซนดาวแมนชั่น เกิดนอกบ้าน
มันเกิดตรงเอ่อบันไดออกเลย
โอเค
ด่านก็ย้ายใหญ่เหมือนเล่นติด ซ้ายแล้ว
เดี๋ยวลงข้างล่างก่อน
อุ้ยมีฮาร์ด ฮาร์ดดีเกิน
ผีอยู่บนหัวค่ะ ได้ยินเสียง หากล่องก่อน
ลากไป
ข้างล่างไม่มีกล่องเลยเราหากล่องไม่เจอเลย เราจะยังไม่ขึ้นข้างบนนะกลัว
ที่
สับสนกับข้างล่างมากเลยตอนนี้
ผีไล่เอ่อตีมีคนอยู่นะ จะมาไล่หนูนะ สอง
อุ๊ยเจอแล้ว ข้างล่างมีพิธีเดี๋ยวเราจะปักพิธีข้างล่างนะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะ ที่กดโซโล่นะ มิวมิว นมตั้งมาเลยนะหล่อน ได้ยินเสียงเพื่อนจุก เขาน่าจะมี perk มองตู้มาด้วยเนาะสำหรับคนที่ตันตู้อย่างเงี้ยไหนๆก็ไม่มีไม้ก็เอา perk มองตู้มาแล้วกัน เอาตู้มาสักร้อยใบ เสียงใครวิ่งมาข้างหลังฉัน
โอ้ยไม่ไหวแล้ว
ไม่รู้แหละ ฉันสวดยาวๆไปเลยตอนเนี้ย
อยู่ดีโผล่
ใช้เวลาสวดนานนาน พิธีอันนี้มันสวดได้กี่คนอะทำไมมันช่องมันเล็กจัง ขอโทษค่ะ ตอนนี้บันนี่จุกอยู่นะ บันนี่เล่นติมนะคะ เพราะว่า แล้วนางก็จุกได้นานอยู่นะ เอา ล่าสุดจุกได้นานเท่ากับเป็นดวงวิญญาณ
มันไม่ไหวได้ไง
ไม่ไหวบอกไหวนะบันนี่ ฉันจะไม่ทำให้เธอผิดหวัง ฉันจะต้องได้พิธีนี้ เอาใครชุบอีบันนี้มาฆ่าวะน่ะ
พี่กี้สวดล่าง
โอเค หนึ่งพิธี
พร้อมแล้วพร้อมจุกแล้ว
เดี๋ยวเราขึ้นข้างบน อุ๊ย ตรงนี้มียา ไว้
มาเลยเหรอ
อึ๊บ มีตันตู้ อ๋อ เจ็บ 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 ถอย ไล่ฉันอีกแล้ว ผีไล่ฉัน ไล่ฉันอยู่ ไม่ ไม่ไล่แล้ว หลุดแล้ว
อยู่กับหนูนี่
เราไปสวดต่อ แต่โดนตีไปหนึ่ง เฮ้ย บัดนี้ไปสวดทำไมก็ไม่รู้แทนที่จะไปหายา วิ่ง วิ่งมากลางบ้าน ห้องโถงเร็วๆ มิวมิวเขารอชุบอยู่ นี่ นี่ เอา อันนี้ เอาเข็มไปสิ
พี่เอาได้ไง
ผีหน้าเทา ผีหน้าเทา ผีออกไปนอกแมป ผีออกไปนอกแมปแล้ว
นอนแมปหรือนอกบ้าน
นั่นน่ะ ผีมา ผีมา เข้ารูสิโว้ย เข้ารู อีมิวมิวไม่มาช่วยวะ วิ่ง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 เข้าตู้เข้าตู้ เอาตรงนี้มีตู้เออ ไปไปตรงนั้นมีสายสิญจน์ไปเอาสายสิญจน์ไม่เข้าสายสิญจน์วะ ตายยังไงขิดแน่ เออ ชนสายสิญจน์ตึง เออเอาไป
มากทันเลย
ตรงนี้มีน้ำวิ่งวิ่งมาวนอีกวิ่งมาวนอีกท่อมาแล้วท่อมาแล้วไปจุกสักไกลเชีย มิวมิวมาช่วยเขาสิมิวมิว เออเออวนมาวนมา เออขึ้นไปขึ้นไปมุดรูมุดรูทีนี้มุดรูขึ้นไปแล้วมุดรูมุดรูมา เออ เออเออมุดรูมาไปไปตรงไปตรงไป โอ๊ย ปิดประตูให้หมดปิดประตูให้อีมิวมิวไปไหนวะเนี่ยไม่มาช่วยเลย มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ติมขึ้นมาเร็ว มิวมิวไม่เป็นเลยบอกเลย งงมาก ยาตั้งสองหลอดน่าเสียดายมากเดี๋ยวให้เขามาให้เขามาไล่ฉัน ฮาร์ดค่ะ นางจะประคำไปตีผีล่าสุด มีมิววิ่งไปไหนวะน้า จะบ้าตายรายวัน
มิวมิวมันตีติด
ใครมาร์กผีไว้นอกบ้านวะน่ะ
นี่มันอยู่กับมิวมิวมันอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวเราจะเซตอีกพิธีหนึ่งนะ เซตอีกพิธีดีกว่า พิธีหนึ่งอยู่ตรงไหนนะอ๋อนี่ไง ไม่ไกลไม่ไกลนี่ว่า ติมสวดอยู่ รอบนี้ถ้าเกิดว่าเราทำพิธีเสร็จจะออกเลยนะจะไม่สู้ ไปช่วยติมสวดดีกว่าว่ะพิธีติมน่าจะเสร็จ อุ้ยติม ติมเธอรักฉันเหรอ
ตยปปาทนะภกัสจะสพเพทวาปิศาจวะอาวา
เดี๋ยวเราไปสวดข้างบนดีกว่านางน่าจะโซนพิธีแล้วล่ะ น้ำมนต์สองเออเหรอ ชิบหายพระ พระผีมา เราไปสวดตรงนี้ดีกว่าเขาน่าจะขึ้นลงลำบาก พิธีนั้นจะเสร็จแล้วล่ะแต่ว่าฉันจะไม่ไป ตายค่ะล่าสุด อุ๊ยอย่าตายกันหมดนะอย่าตายกันหมดนะ ตายกันหมดนี่ชิบหายเลยนะบอกเลย เนี่ย มิวมิวอย่าเพิ่งตายนะมิวมิวโอ้ยตายแล้ว ทันไหมวะเนี่ย เล่นไม่เป็นอ๋อมิวมิวเล่นไม่เป็น งั้นขอชกผีแล้วกัน
ฮะ ชกผี
ใช่จะชกผีละ ประคำหนึ่งประคำสาม ช่วยสวดหน่อย ติมจุกอยู่ อ้าย มันติดเช็ดอาวุธทำไมคะงง อีมิมิวไปตีกับผีเฉยเลยทีเนี้ย
มิวมิวขาดแคลนเต็ม
เออ เสร็จสักที
คันมากคันเลย
หลบสิ จะมาบังทางทำไมงง
มีผี
เฮียตามมาถูกอีก ได้ยินเสียงประตูแถวเนี้ย ประตูอยู่ที่ไหนวะ ได้ยินเสียงประตูแถวเนี้ย ประตูอยู่ที่ไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
มีมิวตายแน่บอกเลย ฉันได้ยินเสียงประตูอะแต่ว่าไม่รู้มันอยู่ที่ไหน
อยู่ข้างนอกหรือเปล่า
อยู่ตรงไหนอะประตูอะงง วันนี้ไง ออกเลย
นิวตาย
เออ
ตีทะลุยันเลย
มิวมิวเร็วๆหาประตู ถ้ามันประตูเก้าเก้าได้ก็ดีสิ นั่นแหละ นั่นแหละ
นี่ประตูนั้นน่ะไม่ได้
เออเออ มันวนได้ มันวนได้ ว้าย
มานี่เลย
วนมาเจอผี
ไม่ต้องเล่น
ตีผีแล้วจังหวะจะมุดท่อมันมุดไม่ได้เว้ย มันต้องรอให้แบบว่าเราเซตอาวุธขึ้นมาใหม่อีกรอบนึง